สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมครับจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างในวันนี้ไปรับชมกันครับสหรัฐเล่นใหญ่ลือดึงเจเจนุสราต้อมคำปะทะพรพันธ์เกิดปราดเยอรมันทึ่งพิมพิชยากกรำฟาดกับยักษ์เป็นไปได้ยังไงเวียดนามมองตาละห้อยโคโวลีกไม่สนใจทำ เอ็ม โอ ยู กับไทยพัฒนาเยาวชนมาเริ่มจากข่าวคราวที่จะต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับความโด่งดังของสาวไทยในอเมริกาตอนนี้พรพันธ์เกิดปราดอย่างที่ทราบครับถูกตั้งฉายาว่าเป็นมือเซต ไอ คิว สามร้อย ไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้โด่งดังข้ามมาฝั่งยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพรพันธ์เกิดปราดท่านผู้ชมสุดจริงนะครับจะทำให้สื่อของอเมริกานะครับออกมาพูดถึงในเรื่องของการหยุดสถิตินะครับของสโมสรออริโดวอลคิวรี่เลยครับว่าจะมีทีมไหนเนี่ยนะครับสามารถที่หยุดความร้อนแรงของสโมสรออริโดวอลคิวรี่ได้นะครับ ล่าสุดเนี่ยสื่อของต่างประเทศครับได้ออกมาบอกกล่าวว่าวิธีหยุดพรพันธ์เนี่ยต้องคนนี้เลยท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทีมยักษ์ใหญ่ครับให้ความสนใจในการเซ็นสัญญานุสราต้อมคำครับเพื่อไปหยุดฟอร์มของชมพู่ท่านผู้ชม เอ้ยเกิดขึ้นจริงแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งข่าวคราวนี้ต้องฟังหูไว้หูก่อนท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่จริงๆนะครับในทางฝากฝั่งของอเมริการวมถึงไทยของเราด้วยเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้คิดกันไปใหญ่แล้วนะครับว่าเฮ้ยจะไปจริงหรือนะฮะสำหรับเจเจนุสราต้อมคำนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือก่อนนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ปิดฤดูกาลนะครับการตลาดของทางฝั่งเอ่อ PVF เนี่ยนะฮะเขาปิดไปแล้วก็รอเปิดฤดูกาลหน้าซึ่งแน่นอนว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันนะครับกับเรื่องราวข่าวนี้แน่นอนว่าระดับเจเจนุสราต้อมคำครับเคยไปเล่นอยู่กับทางซานดิเอโกโมโจมาแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันมือเซตก็เป็นมือเซตจากเกาหลีใต้อย่างอีรายองที่ไปอยู่นะครับณปัจจุบันนี้แน่นอนว่าการ comeback กลับไปที่อเมริกาของเจเจสร้างมูลค่าให้กับลีกของ PVF ได้อย่างแน่นอนซึ่งเธอก็ไปทำมาแล้วนะครับทุกผู้ชมจนทำให้คนรู้จักลีกนี้จนพรพันธ์ไปนี่แหละทุกผู้ชมครับงานนี้เองนี่สะเทือนแน่ๆทุกผู้ชมครับไปทั่วทั้งไทยทั่วทั้งเอเชียอาเซียนท่านผู้ชมเออหลังจากที่โด่งดังอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห PVF เนี่ย ก็พยายามที่จะขยี้นะ ก็ต้องบอกว่างานนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะสำหรับเจเจนุสราต้อมคำถ้าได้ไปจริงๆผมจะบอกไว้เลยว่าโอ้โหค่าตัวมหาศาลมากนะครับซึ่งสื่อเองเนี่ยนะครับพูดถึงอดีตนะครับมือเซตมือทองครับของไทยอีกหนึ่งท่านก็คือเจเจนุสราต้อมคำครับผมไปเช็คมาแล้วนะครับเป็นนักข่าวอย่างรูก้ามุสซิโอรีนะครับได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับผ่านสื่อของต่างประเทศท่านผู้ชมซึ่งเขาพาดหัวน่าสนใจเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาโคลัมบัสฟิวรี่จะเพิ่มนุสราต้อมคำว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ งานนี้สะเทือนฮะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่งชนะกันไปหมาดๆสำหรับทางโคลัมบัสฟิวรี่ท่านผู้ชมครับนัดก่อนเนี่ยก็ สามหนึ่ง นะฮะนัดก่อนหน้านั้นอีกนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าชนะเนี่ยสองเกมติดนะสำหรับออริโดวอคิลี่แล้วครับซึ่งเนื้อหาของสื่อสั้นๆแต่ได้ใจความหนักๆแล้วครับเขาบอกว่านุศราต้อมคำมือเซตสาวไทยจะกลับมายังสหรัฐอเมริกาเพื่อเล่นให้กับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลอาชีพ ตอนนี้อายุ สามสิบเก้า ปีจากราชบุรีจะสวมใส่เสื้อของโคลัมบัสฟิลลี่เธอเคยลงเล่นให้กับหลังจากจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ กับทางสโมสรเดโกโมโจนะครับก็ต้องบอกว่าจับตาข่าวคราวนี้ให้ดีๆแล้วครับถ้าบอกว่าไปตอนนี้คงไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าตลาดการซื้อขายเนี่ยมันถูกปิดไปนะครับสำหรับลีกของอเมริกาท่านผู้ชมครับแต่เหลือไม่กี่นัดนะครับก็จะกลับมาเปิดขายกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับข่าวคราวนี้นะฮะจากสื่อของต่างประเทศท่านผู้ชมครับเอานะฮะถ้าอย่างนี้เองเนี่ยสนุกและ อาจจะมีโอกาสนะครับ comeback นะฮะกลับมาเล่นในอเมริกาอีกครั้งผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะซึ่งผมเองเนี่ยนะครับไปสืบมาดูความเคลื่อนไหวซะหน่อยนะครับใน Instagram ของเจเจของเราท่านผู้ชมครับรายการล่าสุดที่เจเจลงเล่นเนี่ยนะครับคือ บี วี แอล Five Super League นะท่านผู้ชมครับที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาซึ่งเจเจก็ไปในนามทูตของ Volleyball Foundation นะครับท่านผู้ชมครับไปดูคลิปของเธอกันหน่อยละครับ
Hi everyone, I'm Nusara. I'm so excited to join the B V L Season five Super League in Tezpur, Assam from January twenty-fourth to twenty-sixth. I'm super ready for exciting matches, fun event, and lots of energy from young players. See you there and please follow us on the Volleyball Foundation Instagram.
เออก็ต้องบอกว่าก็มีความเคลื่อนไหวสำหรับแมตช์ลงแข่งอยู่นะท่านผู้ชมถามว่าสภาพร่างกายของเจเจพร้อมไหมโอ้โหสาวคนนี้นะฮะสู้ใจขาดอยู่แล้วนะครับแต่ต้องยอมรับว่าภารกิจเยอะเหลือเกินสำหรับเจเจนุสราต้อมคำนะครับไม่ว่าจะดูแลในเรื่องของอะคาเดมี่ของเธอด้วยนะครับสำหรับนุสราอะคาเดมี่ที่เป็นของเจเจที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็เดินสายในนามสมาชิกของ เอฟ ไอ บี บี ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับเอ้าดูข่าวนี้จับตากันต่อนะครับว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมถ้าเกิดขึ้นจริง ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าโอ้โหการตลาดชาญฉลาดมากสำหรับ PVF แล้วฮะท่านผู้ชม เรื่องราวต่อมาไปดูข่าวคราวของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมกันหน่อยละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตบยังไงฮะต้องบอกว่าด้วยส่วนสูงด้วยรูปร่างของสาวไทยของเราไปเล่นที่ลีกเยอรมันเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับถ้าไปเจอบล็อกใหญ่ๆของเยอรมันเนี่ยนะครับเอาไปดูคลิปกันหน่อยก็ต้องบอกว่าโหเซอร์ไพรส์แหละครับเล่นเอาแฟนวอลเลย์บอลฝรั่งฮือฮากับความฉลาดของตัวหัวเสาของทีมชาติไทยของเราอย่างน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมแล้วครับว่าเธอเองก็เล่นฉลาดพอนะครับที่เจอกับบล็อกใหญ่ๆแล้วเนี่ยเธอตบยังไงเอาไปดูกัน ช็อตนี้ท่านผู้ชมครับบีมเองนี่สายหมายเลขยี่สิบแปดครับแหม่ยกขึ้นเพื่อนตั้งมาหัวเสาฟาดฉีกเลยครับนู่นลงตรงนู้นแหละครับท่านผู้ชมครับเอ้ยใหญ่แค่ไหนก็หนีได้นะท่านผู้ชมมันบอกว่าเป็นที่คาใจของแฟนวอลเลย์บอลหลายท่านนะครับที่บอกว่าโหบีมไปเยอรมันเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับอันนี้คือทีมอันดับหนึ่งของหัวตารางคะแนนนะครับแล้วก็บีมทำแต้มให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีปัญหาครับในเรื่องของรูปร่างนะครับใช้สมองเล่นนะฮะต้องบอกว่างานนี้นะครับเออสาวไทยของเราก็ยังคงโดดเด่นในทุกลีกนะครับบนโลกใบนี้สำหรับสาวไทยที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมครับสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาด้วยผลงานด้วยมือของตัวเองนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปโม้ไปโฆษณาเยอะนะฮะสำหรับสาวไทยเนี่ยต้องบอกว่านี่ระดับโลกของแท้แล้วครับหญิงไทยของเราท่านผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งข่าวแล้วครับที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากทางฝั่งของเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าตาละห้อยเลยช่วงนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าทางฝั่งของเวียดนามเขาเนี่ยนะครับก็มีข่าวที่จะเริ่มขยับแล้วครับหลังจากที่นักวอลเลย์บอลสาวตัวเปิดตัวเก่งอย่างโฟทีเนี่ยมีอาการบาดเจ็บตอนนี้เรื้อรังไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลยนะครับก็ต้องนะครับอาศัยพึ่งนะตัวหัวเสาตัวเด่นๆอย่างตู้เย็นท่านผู้ชมครับที่มีข่าวพัวพันกับโคโวณตอนนี้ในการมาไทเอาท์นะครับท่านผู้ชมในฤดูกาลนี้ไปดูกันหน่อยว่ามีกี่ชาติแล้วครับที่เข้าไปไทเอาท์ในโคโวลีกหลังจากที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการทางฝั่งของโคโวนะครับว่าโควต้าเอเชียที่ชาติอาเซียนเนี่ยไปรุมแย่งกันเนี่ยท่านผู้ชมครับมีชาติไหนกันบ้างก็ต้องบอกว่าไทยยืนหนึ่งนะส่งไปหกสาวนะครับในการไปเบียดแย่งตำแหน่งนะครับญี่ปุ่นสามตำแหน่งนะครับสามคนนะครับออสเตรเลียหนึ่งคนนะอินโดหนึ่งครับฟิลิปปินส์สามนะแล้วก็เวียดนามหนึ่งนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับนะตัวหัวเสาเนี่ยจะต้องไปเบียดแย่งตำแหน่งนะครับกับ นักตบสาวไทยของเราอีกหกคนนะผู้ชมครับตาละห้อยเลยว่าตอนนี้ความหวังหนึ่งเดียวของเวียดนามนี่จะผ่านในเรื่องของไทเอาหรือฟาวนะครับทุกผู้ชมซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการแข่งขันที่สูงจริงๆนะครับและตอนนี้เองเนี่ยเวียดนามค่อนข้างให้ความสนใจโคโวมากๆเพราะว่าสาวๆอย่างบิททุยเนี่ยนะครับเขานะเพิ่งได้รับ เอ็ม วี พี แล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับซึ่งวันนี้จะได้พบกับโมเมด้วยนะครับสำหรับสาวเวียดนามในช่วงห้าโมงเย็นนะก็ให้กำลังใจกันต่อนะครับทุกผู้ชมแน่นอนว่านะครับทางฝั่งของเวียดนามนี่ยิ่งเศร้าไปกว่าเก่าอีกนะครับหลังจากที่แม่สนิทสนมกับเกาหลีต้องใช้คำนี้นะในทางฝากฝั่งของกีฬาฟุตบอลกีฬาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะเกาหลีใต้เนี่ยเข้าไป support แล้วครับแต่ เรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนี่ยเกาหลีใต้ไม่สนเลยครับเพราะว่าเกาหลีใต้นี่เล็งมาที่ไทยท่านผู้ชมครับว่าเฮ้ยมาผูกมิตรกับไทยดีกว่าล่าสุดนี้นะครับทางสมาคมนะฮะเหลือลีกของโคโวลีครับได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กันท่านผู้ชมครับไปเป็นที่เรียบร้อยการพัฒนาเยาวชนนะครับซึ่งจะจัดรายการ All Star ครับจะมีทีมชาติไทยของเราพบกับทีมจากเกาหลีท่านผู้ชมครับซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับที่เมืองฮาวางซองนะฮะท่านผู้ชมซึ่งจะมีทีมเยาวชนจากโคโวนะยังสตาร์ท่านผู้ชมครับเข้าร่วมทำการแข่งขันหนึ่งทีมนะครับ All Star หนึ่งทีมนะครับแล้วก็ไทยยังสตาร์หนึ่งทีมน่าจะเป็นชุดเยาวชนทีมชาติของเรา ในการส่งไปเล่นในรายการนี้นะฮะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจในการพัฒนาเยาวชนแล้วครับระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ที่ทำ เอ็ม โอ ยู กันนะครับท่านผู้ชมครับอ่านะฮะนี่คือข่าวสารที่ผมเองนำมาบอกกล่าวในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับนะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะนะครับคลิปมันจะได้เด้งขึ้นตอนที่ผมอัพคลิปลงไปครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ